สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำรถบ้านให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก็หากันยากแล้วนะคะสำหรับรถบ้านนะคะรุ่นนี้ Toyota Corolla Altis นะคะคันนี้เป็นรถยนต์ปี 04 เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ 1.8G นะคะ ขับขี่สบายค่ะทุกท่านทรงสวย สภาพดีค่ะ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลย ไฟหน้าใสๆนะคะ สีสันดูดีค่ะทุกท่านภายในสะอาดสะอ้านนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ มีแอร์แบ็กนะคะ ระบบเบรก ABS ค่ะ ขับขี่ใช้งานได้ปกติวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ สภาพของภายในก็เรียบหรูดูดีมีสไตล์เลยค่ะทุกท่านตัดกับลายไม้สวยๆเรียบๆนะคะ เบาะสวยค่ะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สภาพพร้อมใช้งานได้เลย ภาษีพรบปี 67 นะคะ ใช้งานยาวๆค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์แน่นๆ ขับขี่สบาย อึดถึกทนนะคะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีตัว G ค่ะ รถขับใช้งานได้ปกตินะคะ เจ้าของใช้งานอยู่ในทุกๆวันเลยทีเดียวค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ราคา 89,000 บาท ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ รถอยู่แถวเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ ติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเจ้าของรถโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ